เนี่ยเดินทางเนี้ยเลาะไป
ทางเนี้ยเหรอ
นั่นแหละ โอ้โหฮะ
เนี่ยพี่ไปรอที่ลมๆก่อน
อ่านะ
อืม
เดี๋ยวผมหาพี่เจอ
เออมาผมค่อยๆเดินผมช้า
อ๋ออันนี้ก็เป็นหินหมดเลยเนาะ
ๆอืม
อืม
เนี่ยครับ ได้ได้ได้
เขาเดินช้า สมัยเป็นเด็กแดงก็เดินมานี่
ไกด์นำทาง และ พามณีอ่ะ แกมาขอน้ำที่เขาสมอคอนกินอ่ะเขาไม่ให้กิน
เดี๋ยวให้พี่เขาเดินนำไป
แต่ไปขอที่โคกสลุดแล้ว
โอ้สวยจ้ะ
โคกสลุดให้กินพามณีก็เลยอวยพรให้คนโคกสลุดนะ อยู่ดีกินดี ส่วนคนเขาสมอคอนให้ลำบาก
แดง
นะ
ขึ้นมาแล้วสวยจังเลยเนาะ อืม
เออมันจะมี
โอ้มีลิงด้วยนี่นะ
สมัย นะ
ฮะลิงเดินอยู่เมื่อกี้ข้างหน้า
มีหลายตัว สมัยเด็กๆมันจะมีต้นอะไรนะ น้อยนาผมจะเก็บในนากิน
มีลิงด้วย
ผมเป็นลูกหลานยายขีดตาเอียงอ่ะเทศวงศ์รู้จักป่ะ
น้าออนน่ะที่อยู่ข้างล่างเนี่ย
อ๋อแล้วอ๋อแล้วผมรู้จัก
อ่า
ใช่คราวที่แล้วมาก็น้าออนขึ้นพาขึ้นมาเที่ยว
รู้จักเสือเรื่องป่ะ ฮะ
รู้จักครับ
เล่าประวัติเสือเรื่องให้ฟังมั้งดิ
เนี่ยผมรู้ไหม ไม่ถนัด
ฮะ
มาเดี๋ยวนะคะ อืม
ต่อไปทำทางได้เลยนะผมจะให้คนมาเที่ยว
แต่จริงๆหน้าหน้าพาคนมาเที่ยวนะเพราะว่ามันเป็นประวัติศาสตร์นะนะ
อืม
เออ มันมีประวัติอย่างเงี้ยเป็นสถานที่
คนมาสำรวจก่อน เพื่อจะ ให้รู้ ถึงความ ลำบาก
นั่นไงมีลิงแดงหลายตัวเลยนั่นไงนั่นน่ะ
ไหน
นั่นไงลูกก็มีตัวเล็กตัวใหญ่
เออใช่เพียบเลย
เออ
ขึ้นไปด้วย
โอ้เขาว่ามีหลายร้อยตัวนะลิง
เหรอ โอ้แล้วมันกินอะไรอ่ะ
กล้วยครับ
เหรอ เออ เนาะทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ อืม
โอ้นั่นน่ะลิงเป็นฝูงเลย
อืม